Good morning โอเค สวัสดีค่ะ พบเจอกับ Teacher Max เหมือนเดิม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง วันนี้ยากหน่อยนะ English with Teacher English with Teacher Max Reading Comprehension ความเข้าใจในการอ่านนะจ๊ะ อย่างที่เราเรียนกันเลยที่จะมีเนื้อหาสั้นๆให้เลย อย่างอย่างเช่นวันนั้นที่เราเรียนกันนะ ที่ที่ teacher สอนคือมี ห้า บรรทัด แล้วจะมีคำถามเล็กๆ น้อยๆ หนึ่งถึงสอง สาม ข้อ ให้เราอ่ะวิเคราะห์ในเนื้อเรื่องที่เราได้ไปแล้วเรามาตอบคำถาม Dictionary ทิ้งไปหรือยังเก็บไว้นะคะ เราจะต้องมาฝึกการแปลนะคะ ให้สมองเรา run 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 ความคิดนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะ <coughs> วันนี้จะเป็นการความเข้าใจในการอ่านไปดูกันจ้าแท้ดำปึ๊บ อ่ะ เป็นเนื้อเรื่องคือ The Classroom เห็นไหมว่า teacher จะเพิ่มเนื้อเรื่องเดี๋ยวขอปากกาเลเซอร์ก่อน อ่ะ teacher จะเพิ่มเนื้อเรื่องมามีหลายบรรทัดขึ้น เพื่อที่เราจะได้คิดวิเคราะห์ เห็นไหม The Classroom เราเริ่มแรกในการวิเคราะห์เลยนะคะ เราจะต้องอ่านก่อน เราจะต้องอ่านเนื้อเรื่องตรงนี้อ่านเนื้อเรื่องให้เสร็จก่อน แล้วทีเนี้ยเราค่อยมาแปล แปลแบบไหนเดี๋ยวตรงนั้น teacher จะสอน ตรงนี้เราอ่านก่อน The classroom my teacher is Missus Brown we have ten desks for ten students on the wall is our artwork we have cut out and painted turkey for Thanksgiving During recess we play on the monkey bars in the afternoon Mister Missus Brown reads a story then it is time to go home มันแปลว่าอะไรอะ teacher อ่ะ ไปดูวิธีการแปลของเรา ทีนี้เราจะแปลนะคะ เราจะแปลไปไปทีละประโยค อ่ะ แล้วประโยคเราจะรู้ยังไงว่ามันทีละประโยค ให้หนูดูตรงนี้เลยง่ายๆเลยวิธีสังเกตนะคะ ขอปากกาเรียกปากกาแป๊บ อ่ะ วิธีสังเกต หนูเห็นจุด full stop ไหมที่ teacher สอนไว้ ถ้าหนูเห็นจุด full stop ไม่ใช่อันนี้นะ จุดอันนี้ คือมันจบแล้วหนึ่งประโยค อ่ะ อันนี้คือหนึ่งประโยคและ ถ้าหนูเห็นเห็นไหมหนึ่งประโยค นี่ full stop ต่อไป we have ten desks for ten students เห็นไหม มีจุดอีกแล้ว อ่ะ นี่ไง มันจบประโยคของมันอีกแล้ว อ่ะ จบประโยคอีกหนึ่งอัน และเห็นจุดอีกไหมคะ นี่จุดอยู่นี่ก็คืออีกประโยคนึง เห็นจุดตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งประโยคนึง ให้หนูแปลทีละประโยคประโยคตามจุด full stop แบบนี้ อ่ะ มาดูตัวอย่าง วิธีทำตัวอย่างแรก ให้หนูแปลนะคะ อันนี้แปลเห็นไหมจุด full stop แรก My teacher อันนี้ teacher เอามาทำตรงนี้นะ My teacher เดี๋ยวเรียกเลเซอร์ดีกว่าเนาะ My teacher is Missus Brown ทีนี้หนูก็มาแปลประโยคนี้ก่อนเลย My teacher teacher คือคุณครู คุณครูของฉัน คือคุณครูบาวนี่ เราก็จะได้เนี่ยหนึ่งประโยคแล้ว เราก็รู้แล้ว ประโยคแรกคือประโยคนี้ ต่อไปประโยคที่สองที่ teacher ขีดสีแดงไว้ We have ten desks for ten students. มันแปลว่าอะไร อ่ะ ไปดู แปลว่าเราอ่ะมีโต๊ะเรียนจำนวน สิบ โต๊ะสำหรับนักเรียน สิบ คน เนี่ยเราแปลแล้ว คือเรารู้แล้วเนี่ย แค่สองประโยคนี้เรารู้แล้วว่า อ๋อ คุณครูของฉันน่ะคือชื่อครูบาว ทีเนี้ยในห้องเรียนของฉันน่ะมีโต๊ะ สิบ โต๊ะสำหรับนักเรียนกี่คนคะ สิบ คน เนี่ยแหละที่ที่เราแปลออกมา ที่เหลือนะคะ ให้หนูลองแปลเอง มันก็จะได้เนื้อเรื่องทั้งหมด จับใจความเนื้อเรื่องมาทั้งหมด โอเค ไปดูต่อค่ะ อ่ะ ทีนี้มันมีคำถามด้วยอ่ะ เราแปลแล้วเราต้องจะต้องเอา story ที่ตรงเนี้ยมาตอบคำถามของเราเป็น question ของเราเป็นคำถาม เราจะ answer the question นะคะ ไปดูค่ะ คำถามของเรา อ่ะ เดี๋ยว teacher แปลตรงนี้ให้ก่อนเลย My teacher ก็คือคุณครูของฉันน่ะ คือคุณครูบราวน์ห้องเรียนของฉันน่ะมีทั้งหมด มีโต๊ะทั้งหมด สิบ โต๊ะเรียนทั้งหมด สิบ โต๊ะสำหรับนักเรียน สิบ คน แล้วก็ในผนังนะคะ ในผนังเนี่ย ผนังห้องอ่ะ จะติดอะไรไว้ คือจะติดเอที่มันเป็นผลงานของเราศิลปะงานของเราอะค่ะ ติดอยู่ ทีนี้ ตรงนี้เรามาดูข้อที่หนึ่ง What is the teacher name? เขาถามว่า What is the teacher name? ถ้าหนูแปลไม่ได้หนูก็ดูตรงว่า อ้าว มันมีคำว่า teacher ตรงนี้ก็มีในเนื้อเรื่องก็มีคำว่า teacher ทีนี้คำตอบก็คืออยู่ข้างหลัง teacher ก็คือ Missus Brown นี่ไงคำตอบค่ะ Missus Brown ทีนี้ข้อที่สอง How many students are there? How many students are there? มีนักเรียนทั้งหมด กี่คนคะ มีกี่คนคะ ใช่ค่ะ We have ten desks for ten students. นี่เลย หนูเห็น student ตัวนี้ไหมเอ่ย คำถามคือหา student อ่ะ นี่ไง student ไงจ๊ะ นี่ไง ten student ก็ต้องตอบมีกี่คนคะ มีนักเรียนทั้งหมด สิบ คน นี่ค่ะ วิธีการหาคำตอบ ต่อไปข้อที่สาม What is hanging on the wall? ถ้าหนูแปลคำถามไม่ได้ อ๋อ เขาถามถึง wall เหรอ teacher ไปดูในเนื้อเรื่องค่ะที่รัก ดูตามเลเซอร์ของ teacher Max เลย นี่ค่ะ wall อ๋อ wall เหมือนกันเลย แสดงว่าเขาถามอะไรอะแขวนอยู่บนผนัง นี่ไงคะ On the wall is all artwork หนูก็ตอบไปเลย all artwork ถูกไหมคะทำโอเค ถูกค่ะ all artwork ต่อไปข้อที่สี่ What do they do during recess?
ทีนี้หนูวิเคราะห์โจทย์ก่อนเลย ดูในโจทย์นะคะวิคำนี้คุ้นๆนะ teacher มีคำว่า recess อ่ะ ไปดูในเนื้อเรื่องค่ะ หาคำว่า recess นี่ไงคะ during recess เขาถามว่าในวันหยุดหรือวันพักผ่อนนะคุณทำอะไร นี่เลยในเนื้อเรื่องบอก we play on the monkey bar we play on the monkey bar คำตอบที่ถูกต้องคือ ถูกต้องเลยค่ะ excellent play on the monkey bars นี่คือคำตอบ ต่อไปมาดูค่ะ ข้อที่ ห้า What does Missus Brown do in the afternoon? นี่จ้ะ ทีนี้เราจะดูตรงไหน เราเจอคำว่า afternoon afternoon นี่จ้า In the afternoon Missus Brown reads a story นี่ไง หนูเจอ afternoon เหมือนกัน หนูก็ตอบเลยคำตอบมันอยู่ข้างหลัง afternoon คือ Missus Brown reads a story ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ไปดูค่ะ ถูกต้องค่ะ read a story ก็คือเขาอะกำลังอ่าน เรื่องราวหรือว่าหนังสือนิยายสั้นๆ อะไรแบบนี้ โอเค เนี่ยแหละวิธีการตอบนะคะ อันนี้คือ teacher สรุปและอธิบายมาให้แล้ว ไปดูต่อค่ะ อ่ะ ต่อไป ว้าว exercise exercise วิธีออกกำลังกายนะจ๊ะ อันนี้คือแบบฝึกหัดไปดูแบบฝึกหัดนะคะว่าแบบฝึกหัดจะมีอะไรบ้าง โอเค อ่ะ teacher จะให้แบบฝึกหัดไปทั้งหมด สาม แผ่น สาม แผ่นจะเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้เลย เหมือนหน้าจอนี้เลยนะคะ นี่เนื้อเรื่องจะเป็นแบบนี้ ทีนี้จะเป็นเนื้อเรื่องข้างบน ข้างบนจะเป็นเนื้อเรื่องให้อ่าน และให้หนูจับใจความอ่านแล้วแปลและจับใจความมา แล้วมาตอบคำถามด้านล่างว่า อ้าวขอถามว่าอะไร อ่ะ มาดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง Anna is watering ทีนี้หนูก็ต้องตอบว่า Anna ทำอะไร อืม เนี่ย มีทั้งหมด หก ข้อ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ สอง เรื่อง my house my house ก็คือบ้านของฉัน นี่นะคะ ข้างบนจะเป็นเนื้อเรื่อง ส่วนอีก หก ข้อนะคะ จะเป็นตอบคำถามเหมือนเดิม ต่อไปแบบฝึกหัดที่ สาม เรื่องนิด นิดคือชื่อคนนะคะ นิด อ่ะ เรื่องนิด เอ๊ะ เนื้อเรื่องมันคือยังไง ไปฝึกอ่านค่ะ แล้วมาตอบคำถามทั้งหมด ห้า ข้อ อันนี้มี ห้า ข้อ แผ่นสุดท้ายมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ โอเค ขออวยพรให้นักเรียนทำให้ได้นะคะ ขอให้ถ้าทำไม่ได้ขอให้มาเปิดใน YouTube ดู ดูไปเรื่อยๆว่า อ๋อ Teacher Max อธิบายอย่างไร โอเคนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆ ตัวช่วยเสริมของเราคืออะไร Tick Tock Tick Tock Dictionary ค่ะ ถูกต้องค่ะ โอเค วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ Goodbye I miss you Bye.